ตอนเย็นๆก็มาเกลี่ยปลา หรือว่ามาให้อาหารปลาคือเก่าครับ อันนี้เราทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ครับ ก็แดงดีนะครับ แช่น้ำคลองนะครับ ก็แดงดี เป็นสีแดงสีชมพูนะครับ มาให้อาหารปลาตอนเช้า เอ้ย ตอนเย็นครับผม อันนี้ลูกมะแซว เอาไปดองไว้แล้วล่ะครับ เอาไปดองไว้แล้ว นี่มันเหลือเยอะครับ ยังเหลือเยอะ ภารกิจตอนเย็นๆนะครับ ตอนเช้าไม่ให้มันนะครับ มันเปลือง ไม่ใช่อะไรหรอก มันเปลือง นี่ก็มาปลูกมะพร้าวนะครับ ข้าวโพดก็เอามาลงไว้แล้วก็งาม แตกนะ สวยดี ข้าวโพด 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 ข้าวโพดไรซ์เบอร์รี่นะ ข้าวโพดสีดำนะครับ นี่ แตกเนี่ย ก็ลองใช้น้ำจุลินทรีย์นะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดมะพร้าวก็ลองใช้น้ำจุลินทรีย์รด ใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีก็ใช้ครับ ใช้หลายๆอย่างลองดู พรุ่งนี้ก็ว่าจะเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติด พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับ อันนี้มาให้อาหารปลาสักหน่อยตอนเย็น กิจวัตรประจำช่วงหยุดโควิด โควิด 19 ครับ หยุดงานมาทำการเกษตร เลี้ยงปลา ให้สามกระเปาะพอนะครับ แล้วกระเปาะอย่างนี้นะครับ ต่อวันตอนเย็นนะครับ เยอะกว่านี้ไม่ได้ มันเปลืองครับผม มันเปลือง มันเปลือง ปลาก็เลี้ยงปลากินพืชครับ ปลากินพืช ปลากินพืช ไม่ว่าจะปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาตะ โอ้ย หลายๆชนิดนะครับ สี่ห้าอย่างนั่นแหละ ก็เอาแหนนะมาลง แหนก็คือสาหร่ายพวงกระรอกนะ หางกระรอกนั่นนะครับ ก็หมดไปแล้วสี่กระสอบ เราก็มาดูข้าวโพดนะ น่าจะเกี่ยวข้าวนะ จะได้กิน มาอีกที ก็เย็นๆ ตะวันกำลังลับฟ้านะครับ บรรยากาศก็ไม่ร้อนไม่เย็นนะครับ ธรรมดาธรรมดา ฟ้าฝนก็จะมาแล้วล่ะ ทางนู้น ทาง สปป.ลาวนู่นนะครับ ทางนู้นคือ สปป.ลาวนะครับ ทางมุกดาหาร ยโสธร มุกดาหาร อุบลนู่นนะครับ ทางนู้น ทิศตะวันออก โอเคนะครับ สาวๆ ทาง สปป.ลาว สบายดีไหมครับ โอเคครับ